หลังจากที่ผมได้ทำประตูเลื่อนนะครับผมตามแบบที่ลูกค้าสั่งเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าก็อยากให้อยู่กับที่ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำตัวประคองล่างและตัวประคองบนกันนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการเจาะรูนะครับผมเพื่อที่จะทำการผ่ารางครับลักษณะการผ่าก็จะต้องเจาะรูนำก่อนครับผมเพื่อที่จะให้ตัวด้านปลายนะครับมันเป็นอาครับ แล้วก็จะใช้ไม้บรรทัดนะครับผมขีดเส้นแบบนี้เลย เพื่อที่จะทำการผ่าครับสำหรับอุปกรณ์หลักที่ผมได้ใช้ในวันนี้ครับผมก็จะเป็นหินเจียรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์พัมคินครับสำหรับเจ้าหินเจียตัวนี้นะครับผมก็จะมีสวิตช์ปรับความเร็วรอบได้ถึง หก ระดับครับแล้วก็จะมีความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ หมื่น รอบต่อนาที สามารถใช้ในงานขัดงานตัดงานเจียได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กหนาเหล็กบางนะครับผมก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าหินเจียตัวนี้นะครับผมก็จะใช้กับแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ ครับผมแล้วก็ต้องใช้เป็นแบต ห้า แอมป์ด้วยนะครับตัวมอเตอร์นะครับผมก็จะเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับแรงดันไฟจะอยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับผมสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมเวลาตัดนะครับสังเกตดูนะครับผมก็จะจับถนัดมือมากๆเลย เพราะว่าจะมีตัวยางหุ้มอย่างดีครับลักษณะงานที่ตัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูมุมรวมของเจ้าตัวหินเจียตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนะครับผมก็ถูกออกแบบมาอย่างดีเลย การบังใบนะครับผมก็สามารถปรับได้แบบง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ดึงสลักขึ้นแบบนี้ครับผมแล้วเราก็หมุนได้รอบตัวเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Pumpkin Thailand ทุกช่องทางเลยนะครับ